ก็สวัสดีให้ผม joker15 เกม HoN นะผม กับฮีโร่ด้วงนี่ครับผมก็ตัดมาต้นเกมนะฮะเดี๋ยวเราส่งไปที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นกันนะครับ เอ็กทิก จับฟินพูเอ็กทิกได้คิวไปไหนครับเซอร์นะเซอร์วิ่งหนีอยู่เอ็กทิกรอ skill 1 cooldown หรือว่าเซอร์จะ cooldown ก่อนกันนะครับ เสียบสวนเปล่าเสียบสวนอุ้ยโดนจับก่อนนะครับด้วงโดดมาซันเรียบร้อยครับด้วงได้คิวโอ้โหตายอ้าว ปอมตีตายเหมือนกันเว้ย นะครับแล้วโซโลมอนว่ามา ฮูฮาใส่ฟินไปทีนึงเอ้า มีโดดว่าไม่มีโดดหรอเจอตันฟินพุยิงตายโอ้โห เรียบร้อยดีเจอรถก่อไปครับแรงๆเยทิก วาร์ป กลางแทนนะครับไอ้ แล้วรถก่อไปครับฟินยิงไปเพื่อนตันดูโดนรถก่อแล้วยิงดิ ฟินนะเดียวฟิน ฟิน ฟินว่าไงฟิน ฟินยิงไม่ถึงงั้นเราตีเองก็ได้นะครับ ตรงกลางว่าไงครับ กำลังไปเพื่อนยิงทิก โอ้ย double นะครับไม่เป็นไร นายจับให้เราก็พอ บินมาอุ้ยได้เลยครับได้ป้อมครับรถก่อนนะตีหนึ่งทีตันเอทีจับช่วยกันตีช่วยกันตี <laughs> แลกกันไปเอาโอ้ตายแม่งเอ้ย ข้างบนว่าไง แบทมิด ลิงล่วงมาแล้วอ่ะดูฮีโร่บ้างดีกว่าฝั่งเรามีแบทมิด ฟินโง่โง่ครับเอ็กทิกดวงนะครับแล้วก็ลิง ฝั่งของข้ามีเชลช็อคมีเคนนะครับร่างโซโลมอนกับ เซอร์กลางโซซิลเลอร์นะครับผมนี่ก็เป็นสายอะไรครับ สาย carry เปล่าสายตีเปล่า ต่างไฟต่างบอร์ดskill หนึ่งนะฮะกดแล้วก็เนี่ยบินได้ครับนี่โดดได้ stun skill 2 stun นะไม่มีอะไร skill 3นี่ครับก็ใครไม่ได้นานเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ปรับใหม่ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า มัน bug แต่ว่าไม่ได้ bug นี่ฮะนี่เห็นไหม นะฮะเวลาตี creep ตายนะครับหรือว่า creep โดน skill เราตายเนี่ยศพมันจะกระเด็นใส่ศัตรูได้นี่ครับนี่ครับนี่ฮะดูดิฮะโอ้โหกระเด็นใส่ศัตรูครับมี damage แล้วก็ติด stun นะครับมี stun ก็คือถ้า creep เยอะโดนมาตายแล้วโดน creep เนี่ยมันก็กระจายโดนไง ตอนแรกเราคิดว่า bug กันผมคิดว่า bug bug ไม่แก้ทีอ๋อสรุปไม่ใช่มันอัปเกรดนะ <laughs> มันปรับมานะครับ ulti ก็ไม่มีอะไรฮะลดก่อเหมือนเดิมนะ อัตราฟ้าก็เป็นรูปทรงกรวย ไม่มีก็ลดตัวเดียวนะครับ7เกราะ7เกราะ3ลด30วินี่อัพมา1 ไอหอย หอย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 ยังไงหอย หอยกิ้งสวนไปเลยครับตัดสินใจกิ้งสวนเพราะว่ายังไงก็ไม่รอดแน่นะฮะเพราะว่าด้วงมาดักล่างแล้วและเคนอยู่ไปเลย คือมาเดินมาเนี่ย เห็นด้วงมาแล้วและคีบเห็น ก็รู้ว่าด้วงมาคือไหนๆก็ตาย กิ้งเอาลิงนี่ว่ะ เนี่ยดูดิต่อยเตยกระเด็นมันครับศพกระเด็นรถกระเด็น ฟินเอาอะไรเนี่ย หวามารอจับเลยอะฟินยิงไปฟินยิงไปฟินโอ้โหเสียช็อกกิ้งสวนฮะ ปาบอันตีตายแทนนะฟินโอ้โห อ่ะดวงวายกลางบวกไหมไม่บวกดูล่างต่อ เคน โอ้โหกลับมาตายนะครับ เฮ้ยออกอะไรวิ่งไวเหรอ นะกำลัง บินมาอยู่ครับ skill หนึ่งบินมา เฮ้ยโดดมา stun ตีโอ้โหล่วงเลย โดดไกลยังวะ เอาครับรถเกาะใส่เคนนะผม ไปฟินไปวิ่งมาวิ่งมาเพื่อนโอ้โหตี stun ทีเดียวโอ้โห ไปฮะรถเกาะใส่เคนต่อครับโอ้โหตีติดตันอีก ไป ได้ไหมฟินพูให้นะฮะฟินสู้ไปเลยเบี่ยงเอ้ย ดวงได้คิวดี ถือสามครับนอกจากจะตีแล้วศพกระเด็นแล้วเนี่ย ยังมีโอกาส 25% นะครับ ตีแล้วติดตันด้วยนะครับ ติดตัน 0.9 โบนัส 40 ถ้าศพกระเด็น 0.5 นะฮะโบนัสเท่ากัน 40 นี่ skill 3ตันจากศพด้วยตันจากตีธรรมดา โอ้ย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  โดดกลับมาตีตันสวนโอ้โห ถอยก่อนครับ จะตาย เอาลิงโอ้โหไอ้แค่ลิงหรือไก่วันนี้มึงตายบ่อยจังวะ ลิง 03 แล้ว ป่าโอ้โหโดนแล้วครับพี่คิกแบบมีตันช่วยโอ้โห สีจะแย่ สกอร์9-3แต่ด้วงล่อไป9นะครับแปลว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ไหวนะครับตอนนี้ แบบมีโดนไล่อยู่4ตัวโหลด้วงเฮ้ย ด้วงโอ้โหเสียบดักเรียบร้อยด้วงบอกไม่รู้จะทำไงมันอยู่4ตัว ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ใครได้วินบอกกันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซติวโซติว โซติวจะตายเฮ้ยโซติวจะตายเอารถกอหอยไปก่อนครับ กิ้งมาไอ้โดดหลบมาก่อน เอทิกจับเอทิกจับไปครับ จับไปแล้ว รอครับรถเกาะโอ้โหแล้วโดนอยู่อ่ะเรียบร้อยเลยครับกดตันไวๆตันลุงแล้วตันออกช้านะครับสงสัยเมื่อกี้กด W แป้นแทบพังครับมั้งนะแบบกดอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลุดตันจะได้ตันไวๆเอ้ยดี สวยอยู่เว้ยรอดเฉยฮะ อิเล็กทริก ลิงเนียนบนมา ฟาร์มมาครับลิง โดนแล้วโดนสติลแล้วเอ้ย สติลไอ้เหี้ยมึงออกไปทางซื้อมาก่อนเลยเหรอ <laughs> ออกไปทางซื้อมาก่อนเลยอ่ะสแต็กไม่ออกเลยเหรอวะ มาออกธนูมาก่อนนะครับอันนี้ก็ เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับแล้วก็สำคัญเพิ่มระยะนะ ก็เอาไว้ขึ้นตะกอนวิงโบงเดียวนี้ขึ้นทวิมเบดน่าจะทวิมเบด เพราะว่ามันลดกอไงกาตีแรงๆกาตีทีเดียวตายบ้างดูทรงตันตีไปมีตันอีก สแมักดาไปแล้วอ้าว ปัดโถแบสมิธได้คิวนะครับ โดนตายพิษพอดี
Will be of no avail. Do not test my patience.
เราติวโดนี่แบบมีตันด้วงตีก่อนแล้วตันอีกทีตัน โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหเราได้กลางข้างล่างมันก็อยู่เยอะว่ะ ก็แลกกันนะคนละเลน เอาดันไป รถกอป้อมได้วะ <laughs> เราได้เดี๋ยวมีเจ้ากอไง
I am the unending force of their demise.
มาเซอร์โดดตัดแดงช่วยล่างนี่ว่าล่างน่าจะมันกว่า ยังไง เด็กที่จับเคนช่วยฮะ นะครับโดดมาตัดแดงแล้วตัดแดงแล้วเสียบแล้วโดนหนึ่งครับลิงมาเจอเคนกระชากครับคอมโบไปก่อนแล้วถอยครับ เคนจะตายแล้วด้วงมาครับอ้าวฟินซูมเก็บตกไปได้ ตัวใหม่ฮะโซโลมอนลดก่อนไปก่อนตีตันอ้าวล่วงโอ้โหฟิน เก็บสองว่ะ โอ้ยเซอร์เสียมหนีไปก่อนนะครับ
You can't reach me.
รถก็โซติวไว้รอ
Reach you.
ออกอะไรขี้ดิเอ้ยทวินเบดก่อนไว้ ขี้ทวินเบดแบบรถก่อแรงๆ ตอนนี้รถก่อ14หน่วยนะครับเกาะก็นี่ครับ อย่างรถโซติวเนี่ยติด-6เท่ากับว่าโดน damage แรงเนี่ย 32% damage 100ก็จะเป็น130นะฮะ122 122ตีก็แรงกว่าดูดิฮะตี150ตี200กว่าโอ้โห ลวงเด้
Do not forgive.
มานะครับ เฮ้ยเจอโซโลมอนก่อนโอ้โหขออภัยฮะเราต้องกอเมื่อกี้นี้ กำลังดูล่างนี่เจอโซโลมอนรถเกาะ ตีตัน แรงจ้าไอ้ซ่า skill 2เป็นนะเมกายภาพด้วยไงพอ combo กันตีปุ๊บกลายเป็น stun แรงเลย stun 225นะครับเข้าเท่าไหร่250ป่ะเนี่ยดูดิดูมันรอมันตัน เดี๋ยวเอ้ย mana ไม่มีสวยแล้วสวยแล้ว mana หมดโอ้โห ตาย mana หมดครับผม ไม่งั้นน่าจะได้สักตัวหนึ่ง
ระวัง
มันกิ้งอิเล็กทริก เอาลิงช่วยไป combo โอ้โหตายอิเล็กทริกช่วยไม่ทันนะครับลิง
ตบกูยังลูก
ลิงไม่เอาต่อเพื่อน นี่โซลมอนจะออกมอกก็วะ ฟาร์มไปเหมือนกันนี่ โอ้โหได้มอกแล้ว13นาที ขนาดคิวเยอะไหมเนี่ยไหน โซโลมอนคิวโอ้โห05ไอ้เหี้ย05มันยังแบบว่า ของมันยังไวเลยไอ้ม็อกมัน 4,000 กว่าใช่เหรอ แล้วปีนม็อกทำไม <laughs> อ้าวไปไหนฮูห้าฮูห้า เรียบร้อยชุดเดียว เฮ้ยเซอร์โดดมาอ้าวดวงมาช่วยละ ไปไหนครับหอยตีรถก่อไปแล้ว เยทิกจับมัน นะรอรถเกาะก่อนครับระยะไม่ถึง รอซีหนึ่งบินมาดักป้ามาบินดักแต่ไปทางนู้นโอ้โหอาครับแมลงบินตามอยู่ ดวงโอ้โหอาแล้วมีวิ่งไวด้วยยังไงก็ทันตีตันเรียบร้อย ตีไอ้ทวิมเบดมันมีสโลด้วยครับ แล้วความเร็วขึ้นที่ 100% ในเวลา 0.7 ก็คือตีก่อนพอสโลปุ๊บค่อยเดินไปตันยังไงก็เดินหลบไม่ทันนะครับ ตีก่อนหนึ่งที รถเกาะโดดมาตันรอไปมีตันอีกทีหนึ่งโอ้โหเอ้าลิง มึงได้คิวได้ยังไงเนี่ยฮะ ไอ้บ้า ลิงบอกส้มหล่นไอ้เหี้ยได้คิวเฉย ไอ้ไม่เนี่ยไปป่าลาวาโซโลมอนอะ ไปกิ้งปาบโอ้โห3ตัวเอ้ยกับโดน แกวอละ ถอยกัน ข้างบนว่าไงฮะ อ๋อเป็นวินวอล์ก อยู่ล่าง3บน2โอ้โหแล้วไอ้วอร์ดเยอะด้วงเรียบร้อยดิ เห็นไหมเนี่ยหลังเข้าแล้ว มาคงรู้แหละเข้ามาเคนนะคงอยู่ ก็เลยไปช่วยบนดีกว่า ปาบรถก็ ไปตามโซติวต่อไปโดนมาตันไป
I am the
เรียบร้อยครับลิงสไลด์เอาไปแดก
Forgive.
นี่ลิงออกรถเกาะอีกทีนึง อันตีด้วงดีนะคือมันไม่ทับกับรถเกาะแล้วก็จอเกราะด้วย คือออก รวมกันได้เลย
Nothing will remain.
เฮ้ยโอ้โหเซอร์โดดบนครับ โอ้ยังไงอิเล็กทริก เจอไล่โอ้โหไม่รอดนะครับ 4-5 ตัว แบบมิด ฝั่งข้ามมันก็ ออนดีเนี่ยอ4อ5ตลอดเลย
The sand of the sea.
อ่ะวอล์กโอ้ยได้รูนวอล์กด้วยครับโอเควอล์กได้นานหน่อย อีก20วิ โอ้โหลักกิ้งเข้าไปเลยครับแบดมิดโดนขาป้อม มารถเกาะโดดมาตันตี เคนอ่ะเคนรวบไปก่อนครับตีเชลช็อคต่อฮะแล้ววอล์กออกมาตีไปไหนแล้วกิ้งสวนเฮ้ยรอตันป้าบทีเดียว โอ้มาโซโลมอนเฮียมันม็อกโอ้โห ยืนสู้ก็ไม่ไหวครับจะยังไงก็โดนม็อกเบิร์นตาย เฮ้ย แม่งดันกันใหญ่เลย เนี่ยดูตาฟินนี่ว่าตาฟินยังไงครับจะล่อเซอร์แล้วครับฟิน นี่ฟินยิงก่อนนะครับแล้วพุไป นั่นนี่ ไอ้ฟินเอาแน่ฟิน เซอร์เสียบสวนมาครับ จิ้มไปตีสองแทงเรียบร้อยเสร็จฟิน โอ้โดนเต้าฟิน นี่เอาโซติลเลอร์มาล้างแค้นให้แล้ว โซติลเลอร์วอล์กมานี่อยู่นี่ตีแม่งเลย บัมตีเหรอ <laughs> ที่ว่าต่อ ไม่เจอ ในการติดตรงกลางตรงกลางฮะโซโลมอน ลิงโดดมาหนึ่งคอมโบ ประเม็ดตันถึงไหม ป้าบเรียบร้อยคูณ2จะช็อกกิ้งช่วยฮะเปิดตีโอ้โหลิงกันตายเหมือนกัน ดาดวงกูเกิดมาแล้วไป แล้วก็ตันโอ้โหล่วงเลย เคนมาครับเคนล่วงไปแล้ว จะช็อกกิ้งใส่ป้าบ จับมันเพื่อนเอารถก่อนไปแล้วอิเล็กทริกจับ เรียบร้อย ลูนแยกลัง
The Hellborn
เอาเป็นพีเค ตอนนี้ก็ลดเกาะ21นะครับ30วิกระทาฟ้าเนี่ยมันก็ ลดไปรูปทรงกลวยคือลดเกาะหมู่แหละแล้วก็มี damage เมื่อโดน ulti ของมัน150แต่ว่ากระทาฟ้าไม่ได้ช่วยทำให้ลดได้เยอะหรือนานขึ้นนะครับแค่ลดได้หลายตัวเป็นรูปทรงกรวย ก็คือถ้าเราจะลดตัวเดียวก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา <laughs> ล้วงดิ แน่ลางวอร์ดเยอะซะด้วย มาเจาะเกาะมาดีกว่าครับเจาะเกาะได้ damage ด้วยได้ลดเกาะด้วย จ้าเอ นี่ครับลดเกาะตันตีป้าบป้าบ โดดมาตันลดเกาะ แบบมีตายทีหนึ่งคูณ3ป๊าบโอ้โหเอาไม่ไอเตี้ยไอเฮีย โถ่เอ้ยลิงโดนลิงโดน ไปลดเกาะไปแล้วลิงคอมโบ ตันทีเดียวโอ้โหดวงได้อยู่ครับเซอร์ลงมาแทงเอ้ยไอที่จับให้ตีต่อฮะแล้วโซติวเลอร์มาแล้วเบิดบ้ามโดนสะเก็ดตายอยู่ โอ้ยแบบมินตันคูณ4ปล่อยเมาส์ครับเรียบร้อยปล่อยเมาส์เป็นโซมเก็บตก เบียง <laughs> เป็นบอกหวานเจี๊ยบดอกนี้ ข้ามสายห้าออกเป็นตัวทองครับผม รอเกิดแป๊บหนึ่ง โอเคกันมาแล้ว อุ้ยมันได้ฮาร์ดหรอโซโลมอนไอ้เหี้ยต้องขี้แล้วมั้งเนี่ยงานนี้ โอ้โหแล้วโดนอยู่ครับ ตายโอ้ย เล่นน้อยคอยนานนะ เกิดมาได้5 วิ 10 วิตายแก้วโอ้ยโดนว่ะโอ้โหอ้าวว้าวว้าวเสียบว้าว ตายไปตัวเดียวเว้ย แม่งเดินกันเป็นขบวนเลย
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
แม่งเอากลางอะลิงลอยบนแรกครับผม ไม่เคนกระชากมาก่อนนะครับ ไรทิกอันติวิ่งไวนี่ก่อนโซเจอร์ไปอันติดักหน้าครับผมเชลช็อกกิ้งมาโซติวว่าไงโดนตันอยู่เซอร์แทงมาครับผม แบมิดโอ้โหตาฟินเอาฟิน นี่ฟินโอ้โหฟินโดนเปิดดาร์แล้วมีนูเหรอฟิน มีนูไปไหนไปไหนโซโลมอนม็อกเบิร์นตายแล้วเอ้าเหลือลิง5-1ไม่ถึงเป็นลุมลิงไปไหนลิงลิงลิง ตายอ่ะลิงได้ตัวหนึ่ง โอ้ยให้มันซากหมดเลยเนี่ย จะตายหมดแล้วเนี่ย จะตาย2ตัว โอ้โหดวงบอกปวดหลังครับตอนนี้ 3-4 ต่อ 4-3 แล้วดวงก็ไป24ไม่มีดวงนี่เละ
I will bash in your soul.
อ้าวแอบอะไรอะแอบอะไรแอบอะไรเคนแอบอะไรโอ้โหก่อนตายก่อนตายอยู่ก่อนนะอยู่ไม่อยู่ตายอยู่ดี มา รถก่อไปฮะรถก่อไปแล้วครับ โอ้โหดูดี ล้วงเด โอ้โหมอคฮาร์ดนะโซโลมอน ดักไม่เจอครับผมแอบป่าอยู่ แน่ๆมีปิดม็อกกลัวคนเดินมาแล้วจะรู้นะว่าเลือดลด ว้าสิอ๋อว้าคูดาวอยู่ <laughs> นิ่งไว้ <laughs> นิ่งไว้เอ้ยไม่มีใครมาหรอกโถคิดว่ากลับไปหมดแล้ว
As the sand of the sea.
นั่งไว้ <laughs> นิ่งนิ่งเออนิ่งไว้มีนั่งไว้ด้วย
I can reach you.
นั่งไว้นั่งไว้ เออกลับเลย
Success. There
double โอ้โห
is pattern.
double เนี่ยการนี้มีสกรอ ไป กลับไปแล้วนี่กลับไปแล้วโซโลมอน คือบางทีมันต้องลดก่อก่อนตันใช่ไหมเพื่อตันจะแรงแต่ว่าบางจังหวะมันลดก่อนแต่มันหนีต้องตันก่อนคอยลดก่อนแล้วก็ตี เออคือแล้วแต่จังหวะนะครับ เอาไงก็ได้เอาให้ได้คิวแล้วกัน มาฟินยิงป้อมฟรีอยู่ บิงมาตันเลยฮะนี่จ้วงไว้จ้วงจ้วงปาบโซติวโอ้โหตัวทองอันติมาครับดวงเก็บ2ครับผมไปไหนหอยหอยโอ้โหเก็บ3มาตีต่อเก็บ4โอ้โหไปไหนอีกตัวหนึ่งไข่แย่งไปวะเนี่ยโอ้โหเก็บไป4หมดเลยนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
Will be
นะเปิดก่อนได้แตกโอ้โหลิงสวยเลยลดก่อนต่อเกาะ คอมโบกันตีด้วง แต่ไม่มีใครให้กระทาฟ้าด้วงเลยเหรอวะนี่แบทสมิธออกทาฟ้าแล้ว ให้ทาฟ้าด้วงดิ นั่นแน่มีกดกันบ้าน ได้ก็ได้บาบน
Success.
เรียบร้อย บาแรกบนนะครับผม
This fight.
โอ้ยบิงเปิดรถก่อโอ้โหชุดเดียวหายวาร์ปเลยครับ เรียกว่าศัตรูไม่ได้โต้ตอบเลยโอ้โหเคนฮาร์ดเหมือนกันว่ะ มันแก้ทางร่วงโดย ให้เลือดเยอะนะครับออกฮาร์ดเป็นแถว โอ้โหดูดิดู hard hard ก็ hard hard ก็ hard ดิโอ้โหเจอแล้วก่อแม่งแรงจัด บวกก่อต้องมาว่ะเพื่อนก่อกระดูกสีใช้สีฟ้า ช่วยได้ hard เลือดเยอะจริงแต่โดนแรงมันต้องควบคู่กัน เลือดเยอะก็ต้องก่อเยอะด้วยมันจะได้ดีนะครับ คือมันสมมุติว่าถ้าเกาะเยอะอย่างเดียวใช่ไหมโดนเวทก็จุก ถ้าเลือดเยอะอย่างเดียวใช่ไหม มันก็ดีหน่อยก็คือมัน ต้านได้ทั้งเวททั้งกายภาพ แต่ว่า อันนี้โดนหนักไปทางกายภาพ ถ้าเลือดเยอะด้วยเกาะก็เพิ่มสูงด้วยก็มันก็โอเคกว่า มันดีกว่าเลือดเยอะอย่างเดียวอ่ะนั่นแหละ ก็เลือกเอานะครับแต่ตอนนี้โดนด้วงรถเกาะไงจุกๆ ต้องออกเกาะเนี่ยเกาะกระดูกแต่ใช้เป็นบวกเอา หรือไม่ก็แบบว่ามันอาจจะอยากสะท้อนหรือเปล่า มีสะท้อน2ตัว ก็คืออยากสะท้อนก็ให้โดน damage หนักๆ <laughs> ให้มันแรงมา ยิ่งมันโดนยิ่งเราทำ damage แรงก็โดนสะท้อนแรงเหมือนกัน
As the sand of the sea.
มาครับกดเฮดบาย เอาของบ้างไหมอ่ะ แปลล่าง โอ้โหนี่นะสะท้อนกันแล้วนะ
Success
โซโลมอน
be ours.
อุ้ยแล้วอ้าวคีเห็น <laughs> รู้งี้รู้เลยดักนี่บิงมาโอ้โหมันมีนู โอ้โหตัวทองเจอยูเรียบร้อย ตายเงียบเงียบ เอะ <laughs> 4-1เอาโดนลุม 4-1 ถ้านี่เราได้ทาฟ้าแล้วสงสัยเพิ่งได้ มีทาฟ้ากดอันตีใส่พื้นได้เลยครับ แล้วโซเตเลอร์โอ้โหแล้วโอ้โหอันตีดักเปิดตัวทองมาครับมา เอาเซอร์ล่วงไว้ก่อนนะฮะแต่ดูเหมือนทีมเราจะแย่ครับไฟนี้โอ้โหเหลือลิงตัวเดียวลิงบิงมาเข้าต่อแล้วตายครับโอ้โหตาย5บอกแล้วไม่มีด้วงก็เละ โอเคครับรอเกิดแป๊บนึง มาครับเกิดมาแล้วไปอันตีไปโดนไหม โดนนะครับโดนก็เห็นสิโอ้โห โดนแมลง เราไปเอาเซอร์ต่อเอาคราวนี้ มีทาฟ้าแล้วมีนูก็อันตีได้ ไม่ เห็นนะเนี่ยเราวอร์ดเราเห็นมันว่าเดินมาแล้วไง บิงตามอูสไลด์หนีว่ะ
Already
ไปนี่ครับอันตีดักฮะตันตีปาบปาบเอ้ยตันดิเอ้ย โอ้โหไม่ตันเลยเหรอแม่งตีสดเอาอะ
destined.
ก็คือตีสดก็ตายแล้ว ก็คือมันตีธรรมดาก็มีโอกาสตันจาก skill 3นะครับ โอ้ยหอยปาบ โอ้โหลิงตายครับ วีดีรุนดับเบิลอีกแล้วโอ้โหบิงมาเปิดตัวทองก่อนอุ้ยโดนปลดอาวุธแล้วชิบหายมันปลดอาวุธเราแล้วครับเวลาบินไปดักหน้าก่อนแล้วเก็บหอยก่อนนะครับแล้วโดดมาเอาโซโลมอนที่หลังครับโอ้โหได้ไปอีกสอง ไอชื่อนี้ไม่โดนแบนหรอวะเนี่ย ชื่อไอของไอหอย ใช่แม่ <laughs> จะเรียกเป็นไทยแล้วกันเรียกเป็นไทยแล้วกันนะถ้า อ่านคำอ่านอาจจะไม่ดูไม่ดี ชื่อว่าใช่แม่ใช่แม่ ถ้าฝรั่งอ่านก็เอ้ย ก็ชื่อไม่ได้ หยาบคายนะ ใช่แม่ คำอ่าน yes mom yes mom เอ้ยไม่ยิง ทีเดียว โอ้โหโดนอยู่ เราเกิดแบบนึงครับผม ปาบกันมาแล้ว ตอนนี้ออกนูบ้างนะครับการ KNU ตอนนี้ก็ฟูแล้วอินเตอร์บีมเบดเกนจูโร่ครับตัวทอง นูพีเคนะครับไป กับตัวทองตีต่อโอ้โหอ้าวโซมอนโดนแล้วก็ด้วย มันมีปลดอาวุธครับผมแต่เรามีนูเว้ย มาดันบ้านไปฟินไอ้เหี้ยยิงป้อมได้เพื่อน เดี๋ยวคีมาดิโอ้ย มีการซื้อเกิดนะครับ จากเย็ดมัม <laughs> ไป
Your armor will be of no avail.
นะรอคีบก่อนนะครับผม เฮ้ยไปไหนลิงน้องกลับบ้านเติมเลือด นะกดเหตุหลบอยู่ครับผม หลบวอร์ดอยู่ ตรงนี้มีวอร์ดแต่ว่าศัตรูไม่เห็นเราไงเราเห็นอยู่ รอ ถ้าเห็นหมดมันรู้เนี่ยมันวอร์ดฟ้าดักเหมือนกัน แบบนี้เปิดก่อนนะครับด้วงไป โอ้โหไปแอนตี้รถก่อก่อนนะครับยังไม่เข้าแล้วก็รอกัน ลาเซอร์โดดมาครับโอ้โห เอาไงนี่เลย ตานช่วยไปทีนึง ตีสวนรถก่อไปก่อน ฟินโอ้ฟินจะตายนี่ลิงกูมาแล้วลิงเอ้าไปเร็ว ลิงนี่ครับคอมโบไป แล้วโดนยูฮะ นี่เอาดวงเก็บโซมอนไปได้ครับแล้วสะท้อนเอ้ยสะท้อนสะท้อนจะเย็นสะท้อนสะท้อน โอ้ยเอาบิงมาตีหนึ่งทีแล้วโดดหนีก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวโดนป้อมตีตายเฮ้ยตัวติวมาระเบิดตีตีรถก่อสวนไปยังไงตีสวนโอ้โหเกือบตายเฮียรอดเฉย เอาละครับฟินตูมหอยไปไม่ตายครับหนีนี่ว่า โอ้โหเราจะตายห่ากันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วทำตัวหน้าเด้าทำตัวหน้าเด้าบินกลับมาแล้วจิ้มที่หนึ่งเปล่า <laughs> เก็บไปสามเนี่ยเซอร์เร็ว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 เฮ้ยเซอร์เอ้ย เร็วเร็วเซอร์เซอร์หน้าเด้าเร็วเร็วเล่นเหลือ70โอ้ย โดนมงกุฎสายฟ้าช็อตโอ้โหอย่างนี้ โอ้ยเจอแผนนี้เข้าไปครับมงกุฎสายฟ้าใส่ตัว ค่ายไม่ถึงหรอกมันไม่ค่อยมีใครกดมงกุฎสายฟ้าใส่ตัวเท่าไหร่เวลาเล่น ใช่ไหมเราเนึกว่ามงกุฎสายฟ้ามีแค่ตีแล้วก็ช็อต กดใส่ตัวได้นะครับเวลาโดนศัตรูตีมันจะช็อตนะ ดึงไปตีมันก็เลยช็อต เรียบร้อยทำทาง เรียบร้อยฮะ มาตอนนี้ก็40ตัวแล้วครับ3ทางมาแล้วรอ GG รอ GG ป้าบป้าบป้าบสวยเกมหนึ่ง ไปก่อนจบโอ้โห ไปไหนฮะเซอร์สตันโอ้ยฟิน ก่อนจบฟินรอไป3-4ตัวฮะจบที่ 4-2 ครับไปแล้วบ๊ายบาย